ผ่านมาเป็นพันปี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาศึกษาแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของพื้นที่อำเภอนาดูนกันนะครับ ซึ่งวันนี้พวกเรามาศึกษาจากสถานที่จริง เป็นการศึกษานอกห้องเรียนของพวกเราครับ
ค่ะ การเรียนรู้ที่จะเกิดผล เราจะต้องเรียนรู้โดยการลงมือทำและศึกษาจากสถานที่จริง แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในพื้นที่อำเภอนาดูน มีโบราณสถาน โบราณวัตถุมากมาย ให้พวกเราได้ศึกษาสืบค้น งั้นพวกเราไปกันเลย
ไปกันเล ย
กู่น้อย เป็นศาสนสถานในชุมชนที่สร้างขึ้นในศาสนาฮินดู สันนิษฐานว่ามีอายุในราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด เป็นปางขอมก่อด้วยศิลาแลง มีกำแพงแก้วล้อมรอบ ได้พบโบราณวัตถุหลายชิ้น เช่น ประติมากรรมรูปพระศิวะ เป็นศิลปะแบบนครวัด ชิ้นส่วนประติมากรรมพระวิษณุ เป็นศิลปะแบบบาปวนตอนปลาย เศียรทวารบาล และพระพุทธรูปนาคปรกหินทราย เป็นศิลปะแบบบายน สันนิษฐานว่ามีอายุในราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด
ศาลานางขาว เป็นศาสนสถานที่มีการสร้างทับกันหลายสมัย โดยเริ่มตั้งแต่สมัยทวารวดีไปจนถึงสมัยขอมบายน ราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด สันนิษฐานว่าเป็นปรางค์ขอมก่อด้วยศิลาแลง มีกำแพงแก้วล้อมรอบ ปัจจุบันองค์กู่พังทลายเกือบหมด โบราณวัตถุที่ขุดพบคือศิลาจารึก มีจารึกรวม สิบสี่ บรรทัด เป็นภาษาขอมโบราณ ได้กล่าวถึงพระเจ้าชัยวรมันที่หก หรือพระบาทบรมไกวัลยบถ มีราชโองการโปรดเกล้าให้พวกบรรดาข้าราชการมีนามว่า ราชปติบรมัน เป็นนามซ้ำกันทั้งสามคน จารสุพรรณบัฏ เพื่อนำไปเก็บรักษาไว้ใน กัมมรเตงชคตะ หรือเทวสถาน
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ตั้งอยู่บ้านหนองโง้ หมู่สอง อำเภอนาดูน เดิมชื่อทุ่งหนองดูน เป็นป่าดง ต้นไม้หนาแน่น มีสัตว์ป่ามากมาย จึงเป็นที่ล่าสัตว์ของนายพราน บริเวณนี้จะมีน้ำดูนไหลซึมตลอดปี จึงมีผู้คนมาตั้งบ้านเรือนขึ้นบริเวณใกล้ๆหนองดังกล่าว จะมีชื่อว่า บ้านหนองนาดูน และตั้งชื่อว่า บ้านนาดูน ชาวบ้านมีความเชื่อว่า น้ำดูนเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ใช้รักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ เมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ได้ทำพิธีตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ เพื่อนำไปประกอบในพระราชพิธีรัชมหามงคลบรมราชาภิเษกในหลวงรัชกาลที่เจ็ด พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้ทำพิธีตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ เพื่อนำไปประกอบในพระราชพิธีรัชมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบในหลวงรัชกาลที่เก้า วันที่ สี่ กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ทำพิธีตักน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อนำไปประกอบในพระราชพิธีรัชมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบในหลวงรัชกาลที่สิบ
พระบรมธาตุนาดูน เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่บ้านนาดูน มีการขุดพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์โบราณคดี ที่แสดงว่าบริเวณแห่งนี้เคยเป็นศูนย์กลางความเจริญรุ่งเรืองของนครจำปาสี เมืองโบราณในอดีต โบราณวัตถุสำคัญยิ่งก็คือ การพบสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ บรรจุในตลับทองคำเงินและสำริด สันนิษฐานว่ามีอายุอยู่ในพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบห้า สมัยทวารวดี นอกจากนี้ยังพบพระพุทธรูปพระพิมพ์ลายหลายแบบจำนวนมาก ต่อมารัฐบาลอนุมัติให้ดำเนินการก่อสร้างพระธาตุนาดูน โดยจำลองแบบจากสถูปสำริดที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุมาเป็นแบบในการก่อสร้าง มีระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ตัวองค์พระธาตุจะแบ่งออกเป็น สิบหก ชั้น โดยเฉพาะชั้นที่ แปด จะเป็นชั้นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ก่อสร้างสำเร็จบริบูรณ์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
กู่สันตรัตน์ เป็นโบราณสถานที่สร้างด้วยศิลาแลง ศิลปะแบบบายน สมัยลพบุรี สร้างประมาณปี พ.ศ. หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย อายุสมัยราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ผู้เคร่งในศาสนาพุทธ นิกายมหายาน สร้างขึ้นเพื่อเป็นเทวสถานและพุทธสถาน ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้วที่สร้างด้วยศิลาแลงสูงประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร องค์กู่สูงประมาณ สิบ เมตร สันนิษฐานว่าเป็นอโรคยาศาล ได้พบโบราณวัตถุหลายชิ้น เช่น พระพุทธรูปปางสมาธิในสมัยทวารวดีและวัชรธร พระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์อวตารโลกิเตศวร พระวัชรปราณีทรงครุฑ พระยมทรงกระบือ และประติมากรรมประดิษฐ์กำแพง ศิลปะแบบบายน
เดินต่อไป ข้างหน้า ปัจจุบันเริ่มใหม่ แต่ทุกทุกก้าวเราเอาประวัติศาสตร์ไป เปลี่ยนสีไป แต่ความทรงจำไม่หาย เรื่องราวนี้ยังคงให้เรามุ่งไป ผ่านมาเป็นพันปี เรื่องราวที่เล่ากัน รอยทางที่เคยทิ้งไว้ยังอยู่ในใจเรา ประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ คนเก่งสร้างตำนาน ทุกสิ่งยังคงอยู่ เวลายังไม่ลืม เดินต่อไป
ครับ หลังจากที่เราได้ศึกษาเรียนรู้จากสถานที่จริงไปแล้ว เราได้อะไรเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อำเภอนาดูนของพวกเรามีประวัติความเป็นมาอันยาวนานหลายยุคหลายสมัย เป็นที่น่าสนใจ และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ได้อีกด้วยค่ะ
ครับ นอกจากนี้ยังสร้างความตระหนักสำนึกรักท้องถิ่นให้กับพวกเราด้วยครับ
การศึกษาแหล่งเรียนรู้เชิงประวัติศาสตร์ท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอนาดูนครั้งนี้ ต้องขอขอบคุณ นายโชคชัยแสงสว่าง ผู้อำนวยการโรงเรียนดงบังพิสัยนวกานุสรณ์ นางธัญรัตน์ เอมราช รองผู้อำนวยการโรงเรียนดงบังพิสัยนวกานุสรณ์ คุณครูภานุพงษ์วังหนองเสียว คุณครูสุนิสาเสวยราช คุณครูที่ปรึกษาโครงการที่มอบโอกาสดีๆ ให้พวกเราได้เรียนรู้อย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บอกเล่าให้ลูกหลาน เรื่องที่เคยผ่านมา